สวัสดีครับหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนเฝ้าสวนครับผมเย็นนี้ก็ยังอยู่ที่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ไปเที่ยวตลาด บางสะพานมานะครับ แล้วก็ได้ บาทาขาวนะครับ ก็เลยเอามาเผา ไม่ได้กินนานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ นี่พันเฉียวครับ วัวนมไหม นี่เผาแก๊สก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเอาถ่าน ถูกนะครับกิโลละ60 บาท นี่นะครับเยอะมาก เผา
ใช่นี่กับนกนะใช่ดอย
อันไหนก็มีถักกว่านี้ เผาเสร็จแล้วเราจะเอาไปเผาไฟอีกทีหนึ่งนะครับผมให้มันเพิ่มความหอม
โอ้ยมันนกได้นี่
ฮะ
นี่
อะไรมก ตรงมกนะ ตัวนี้ต้องไม่มันลอย กีบบรุ่มเลยนะครับผม กีบบรุ่ม คือ เราจะต้มนะครับเอาไปต้มไม่ต้มนะครับดูครับดูนี่ เพียบ สองตัวครับสองตัว ต้องใช้เวลานิดนึงนะที่บอกว่าถ้า เผา กับแก๊สแล้วเราไม่ได้ไปเผาถ่านนะไป ตั้งบน ถ่านนะมันจะไม่ได้กลิ่นหอม นี่นะครับ ร้อนนะ เดี๋ยวเราก็จะขูดนะครับนี่ หากินยากนะครับถ้าเป็นสุราษฎร์นี่กิโลละ100 บาทนะครับ แต่ที่บางสะพานตลาดบางสะพานนะครับ นี่เป็นของอิสลามนะครับ กิโลละ60 บาท ก็ลำบากเรื่องทำหน่อยนะครับถ้า เขาเผาแล้วนะครับก็กิโลละ160 บาท ก็เลยเลือกมาเผาเองดีกว่าครับทำเองนะครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนสวนครับผมเดี๋ยวเมนูต่อไปนะครับ อาจจะเป็นคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำอะไรนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ สองตัวครับสองตัว